ผมสิทธิศักดิ์ ส.ประสบโชคครับ
วันนี้เจอใครเอ่ย
โพเพชร
สผสมโชคมันอยู่ทางอ่า
บุรีรัมย์ครับ
อ่าฮะมีนักมวยในค่ายก็มีสูงๆอยู่หลายคนนี่ ชื่ออะไรนะยาวๆอ่ะ
ไพโรจน์
เฮ้ยวันนี้วันนี้พิกัดเท่าไหร่วันนี้
ร้อยสามสิบสอง
เคยชกอย่างร้อยสามสองนี่
เคยครับ
ไม่ใหญ่ไปหรอ
ในใหญ่ไปอยู่
ได้ไหม
ได้
ได้นะเอาเราสูงเท่าไหร่
ครับ ร้อยแปดสิบ
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
หกสิบสามหกสิบสี่ครับ
ปีนี้อายุอ่ะ
สิบเจ็ดปีครับ
ล่าสุดชกไว้ที่
ที่ลำเนินครับ
เป็นไงผลงาน
แพ้คะแนน
แพ้มากี่ไฟต์แล้วเนี่ย
แพ้มาสามไฟต์ติดแล้ว
ไฟต์ปิดสามไฟต์ติดเลยนะโอ้โหหัวจิตหัวใจมันห่อเหี่ยวนะวันนี้คิดว่าเจอคู่ต่อสู้เขามีอะไรบ้างวันนี้เขา
วันนี้มีน่าจะดักเตะครับ
ไม่เคยไม่เคยชกมานะ
ชกมาไฟต์ที่แล้วเนี่ย
ไฟต์ที่แล้วนี่อ๋อแพ้ก็มารอบนี้ต้องล้างตานะ
ครับผม
นี่เราเป็นน้องชายเขาไหมหรือว่าน้องชายไพโรจน์หรือไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่
หน้าตาคล้ายกันนะเอาลูกหลานจากจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
อ่ะฝากแฟนคลับกันหน่อยวันนี้คู่แรกด้วย
ฝากพี่น้องบุรีรัมย์เชียร์ด้วยครับเต็มที่แน่นอน
โอเคครับน้องชายครับผม แล้วครับโพเพชรครับคู่แรกครับคู่เปิดหัววันนี้ครับ สวัสดีน้องชายแนะนำตัว
สวัสดีครับผมโพเพชรโรงเรียนกีฬาโคราชครับ
วันนี้เจอกับ
สิทธิศักดิ์ครับ
เคยเจอกันรอบแล้วนี่
ครับผม
วันนั้นเราพลิกที่ไหนวันนั้น
พลิกที่นี่ครับ
ที่นี่นะหลายหนึ่งเลยนะ
ครับ
วันนี้พิกัดเท่าเดิมไหม
เท่าเดิม
ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสามสอง
เมื่อเช้าเหยียบตาชั่งมาไงเกินเท่าไหร่
เกินจุดเจ็ดครับ
ตอนนี้ผ่านฉลุยแล้วนะนะเราซ้อมอยู่โคราชไหม
ครับผม
คู่ปั้มคู่ซ้อมเยอะไหม
ก็เยอะอยู่ครับ
หลายกี่วันซ้อมมารอบนี้
สองอาทิตย์ครับ
สองอาทิตย์นี้ก็พอแล้วนะน้ำหนักนี่โอเคไหม
โอเคครับ
ไม่ต้องคุมเยอะพอดีพอดีเอาเราสูงเท่าไหร่
ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อย
หกสิบสามหกสิบสี่ครับ
ๆปีนี้อายุเท่าไหร่ล่ะ
สิบแปดปีครับ
ประเภทยังไงมวยสไตล์เข่าหรือว่าฝีมือ
ฝีมือครับ
คู่ต่อสู้เขายังไงแบบ
มวยเข่า
มวยเข่าเคยเจอกันมาแล้วนี่วันนี้ไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับอีกครั้งหนึ่งอ่ะเราคนจังหวัด
สุรินทร์ครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์นะวันนี้
ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
เต็มที่โอเคมาน้องชายครับ